สวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ จริงๆก็จะ อยู่บ้านนะครับ รอดูแดงเดือดวันนี้นะครับ แต่ ตู้เย็นที่บ้านเสียครับ ต้องไปซื้ออะไรในเมือง เนี่ยสองตัวนี้เสีย ตู้อะไรมันตันนะครับมันก็เลยไม่เย็นเดี๋ยวไปซื้ออะไร นะครับ แต่เดี๋ยว จะไปหาผลงานสลิดด้วยนะครับเพราะว่าหมายมันอยู่ในเมืองนะครับชิงหลิวนะครับอันนี้ใช้ระยะ 3.6 เมตรนะครับเอา 3.6 เมตรไปนะครับ เมื่อวานก็ใช้ประมาณระยะนี้นะครับก็เลยเอาระยะนี้ไป นะครับเบ็ดนี้เปลี่ยนเป็นเบอร์1หมดเลยนะครับใช้เป็นของกามาเบอร์1หมดเลยนะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กๆกลืนหมดนะครับใช้ของกามา โอเคนะครับตกได้เหมือนกัน เหยื่ออ่อยนะครับไฮเกรดนะครับโอเมก้า5นะครับอันนี้เอาไปอ่อยนะครับจากบ้านผมไปในเมืองก็ ระยะทางประมาณ20โลนะครับตู้เย็นเสียก็รื้อมาซ่อมตาม YouTube นะครับดู YouTube แล้วก็ทำ นะครับแล้วก็โมไซค์นะครับโมไซค์ก็เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องไปนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเองแล้วก็รถใหญ่นะครับเพิ่ง ถอดหัวเทียนมาเช็คนะครับ ถอดหัวเทียนมาเช็คมา ขัดทำความสะอาดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ภารกิจต่อไปคือไปซื้ออะไหล่ตู้เย็นนะครับในเมืองนะครับร้านอมรนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปตกปลากันนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรก่อนนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ไอเนี้ย125 บาท ไบเมทัลนะครับ ไบเมทัล นะครับแต่ว่าสายมันคนละสีนะแต่ผมเทียบแล้วมันน่าจะคล้ายๆกันนะครับก็เอาตัวนี้นะครับก็ timer นะครับ timer ก็ไปเจอตัวที่มันคล้ายๆกันไอตัวนี้นะครับไอตัวนี้180 บาท นะครับ คล้ายๆกันแต่ว่าขามันจะสลับกันนะครับเดี๋ยวต้องไปเอามิเตอร์นั่งวัดที่บ้านดูนะครับเรียบร้อย นะครับก็เดี๋ยว ไปหาซื้อกาแฟกินดีกว่านะครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อเหยื่อด้วยนะครับ เหยื่อก็เป็นมันหมูนะครับ ค่าไหลทั้งหมด305 บาท นะครับโอเคเดี๋ยว ดูน้ำนะครับไปซื้อน้ำกินดีกว่า305 บาทนะครับแม่ให้มา200นะครับ ไม่พอ นะครับ เราต้องออกเอง105 บาทนะครับเป็น305 บาท โอเคก็ยังมีตังค์อยู่นะครับไม่เป็นไร นะครับ ไปเดี๋ยวไป หาซื้อกาแฟกินเดี๋ยวไปซื้อกาแฟกินนะ กาแฟก็ใช้คนละครึ่งซื้อนะครับ มีอยู่ร้านหนึ่ง เอากาแฟครับกาแฟแก้วหนึ่ง
ได้เลยค่ะ ชานมกาแฟนะคะพี่
ได้ครับได้ครับ ซื้อตัวนี้ดีกว่านะ หน้าแมวนะ สวยดี เอาตัวนี้ครับ
ได้ได้
จ่ายคนละครึ่งได้ไหม
อ๋อได้ได้
โอเคเดี๋ยวผมจ่ายกาแฟก่อน
อ่ะได้
นี่ฮะ ได้กาแฟด้วยได้เสื้อด้วย <laughs> นี่ เหลือ37 บาท เป็นลายหน้าแมวนะครับ ไอ้สิ่งก็สวยนะ ไปตกปลากันนะครับแต่ก่อนจะไปตกปลาเดี๋ยวไปซื้อเหยื่อกันก่อนนะ กาแฟนะครับ อันนี้ปกสนะครับ บ่ายสาม เวลาบ่ายสาม ไม่ค่อยรู้จักชื่อครับ รู้ว่ามันเป็นตลาดนะครับแต่ไม่รู้จักชื่อ พวก หมูปิ้งนะครับ อ้าวไม่ขาย
เลยค่ะ
ผมมีมันๆด้วยเฮ้ย
จานนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นหมูสับ
นี่ครับ ได้แล้ว ก็เป็นหมูติดมันนะครับ เราจะใช้ตัวเนี้ยตก ไม่รู้ว่ามันจะเอาหรือเปล่านะครับ เมื่อวานใช้เป็น หมูปิ้งนะครับหมายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอ่อยก่อนนะครับด้วย <coughs> ไฮเกตนะครับ ไฮเกตเทอร์โบ ในยี่ห้อนี้นะ โยนลงไปเลย <coughs> โยนลงไป ที่เราตกเมื่อวานนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีเหยื่อมันหมู เมื่อวานอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวอ่อยลงไปก่อน อ่ะพร้อมแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็นั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอ่อยนี้ลงไปดีกว่ามัน ไม่รู้มันจะได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย ผมซื้อน้อยเปล่าไม่รู้อะ เดี๋ยวแม่ค้าทำหน้าบูดๆหน่อย <laughs> อ่ะ พอบอกพอใจคนละครึ่งโอ้ทำหน้าบูดใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวลองดู เผ็ดนะ เราจะใช้ตรงนี้ตกมันตรงนี้มันในตรงนี้ตก มันก็นุ่มอยู่นะ ก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้อ่อย ออกไปเลย บีบได้นะบีบแล้วก็แตกตัวนะครับถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองตกดู เอาหล่นไปแล้ว มันไม่ลอยนะครับ เดี๋ยวดูอีกอย่างหนึ่งซื้อมา2อย่างนะครับ เดี๋ยวลองอันนี้ดูเป็นไง อันนี้มันนุ่มอยู่ อันนี้น่าจะใช้ได้ อันนี้น่าใช้ได้นะครับใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นหมูปิ้งเมื่อวานเนี้ยก็คือมัน บีบปุ๊บมันปิ้นเลยนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกัน คล้ายๆกับมันหมูปิ้งเมื่อวาน อันนี้ก็บีบออกมานี้ก่อนเป็นชิ้นๆ อันไหนแข็งก็อ่อยไป แข็งอ่อยไปเลยแสบ เป็นแผลพอดีนะครับ ตอนซ่อมรถ นะครับมือนิ้วมันโดนบาดมาเนี่ยตรงนี้ใช้ตกได้ ถือว่าเป็นการอ่อยไป นะครับเนี่ยโยนทิ้ง โยนไม่ไกลกันหาก เสียของ โอ้กิ้งกือมานี่เลย นี่กิ้งกือ อันนี้รู้สึกจะแข็งไปนะครับแข็งไปก็โยน แต่ลมมันแรงอะนะลมมันแรงเดี๋ยวผมใช้เป็นทุ่นตกกุ้งดีกว่า นะครับ เพราะว่ามันจะได้เหวี่ยงง่ายไงเนี่ยใช้ทุ่นตกกุ้งเหมือนเมื่อวานเนี้ยนะชุดเมื่อวานนี้เลย นะครับ มันจะได้เหวี่ยงง่ายนะครับเพราะว่ามันมีลูกหมุน มีน้ำหนักนะครับ เพราะว่าเราอยู่ข้างถนนนะครับ ลมมันค่อนข้างที่จะแรง ห่วงเนี่ยก็คล้องได้เลยนะครับทำเป็นห่วงอย่างนี้นะก็ stopper ใส่นะครับก็คล้องไปได้เลย เดี๋ยวนี้ง่ายนะครับ แต่ก่อนนี้ผมไม่รู้นะเขามัดกันยังไงวะ ผมมัดเข้านี่เลยนะครับเข้าไหมเลย แต่ตอนนี้รู้แล้วนะครับก็ทำมันอย่างนี้นี่เองนี่รูดปุ๊บอยู่เลยแค่นี้อยู่แล้วนะครับ แค่นี้อยู่แล้ว โอเค แต่เดี๋ยว ต้องรอฝูงมันเข้าสักหน่อยนะครับโอ้ยมาแล้วว่ะตัวเบลเลอร์เลย มาแล้วว่ะตัวเบลเลอร์เลย อันนั้นปลาช่อนนะ อันนั้นปลาช่อนนะครับมีปลาช่อนด้วย ผมไม่รู้อะไรมันทิ่มมือผม โอเคที่วิธีส่งสายไปก็คือ ยืดคันออกไปแล้วก็หยอดนะครับแล้วเวลาเอากลับมาก็คือหดกลับมานะครับ หดกลับมาแล้วก็ เพราะว่าปลายสายเนี่ยผมผูกไว้แค่ประมาณ เมตรครึ่งนะครับเมตรครึ่งหรือว่าเมตรเดียวอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้ยาวมากนะครับ เพื่อที่ว่าที่สั้นเนี่ยที่ทำสั้นเนี่ยเพราะว่า เวลายกนะครับมันจะได้ มันจะติดได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า จังหวะปลาสลิดกินเนี่ยมันค่อนข้างจะเร็วนะครับ ถ้าสมมติปลายสายแล้วยาว กว่าเราจะยกนะครับกว่าเราจะยกคันแล้วก็สายตึงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มีเวลานะครับทำให้บางทีอาจจะ ทำให้เรา ยก แล้วหลุดหรือว่ายกแล้วไม่ติดได้นะครับนี่นะครับ ใช้ได้นะ ใช้มันหมูนะครับ มาเดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับ ก็ยืดออกไป มันเริ่มมาแล้ว โอเคเลยนะ อันนี้ก็ยังยาวไปนะปลายสาย นะครับ แต่ว่ามันน่าจะอยู่ริมกอผักตบนะครับวางรอปลาได้เลยตรงเนี้ยสบาย <laughs> มันนั่งได้ไง มันนั่งได้สบายไง จริงๆมันมีหมายนะอย่างเงี้ยหมายอย่างงี้เลยมันอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยว ผมว่าจะไปลองดูนะว่ามันจะมีตัวไหมนะครับ แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะแต่ว่าอยู่ไกลอะอยู่นู่นนะครับ ได้แล้วครับตัวแรกเป็นนักเลงครับ นักเลงหมอนักเลงอ่ะนะครับ โอเคไซส์สวยอยู่นะครับ ไปเลยนะครับ ไปได้ป่ะ โอเคหมอนักเลงนะครับ ตัวแรก เห็นมันขึ้นตรงเนี้ยใกล้ๆก็เลยหยอดดูกินเลย นะครับเป็นหมอนักเลง สลิดยังไม่เข้านะครับ ยังไม่ได้เลย มีคนมาถามได้ยัง <laughs> ยังไม่ได้เลยนะครับ ชิวๆชิวๆ ชิวๆชิวๆ กินน้ำกินเนื้อไปนะครับ แดดร้อนมากเลย ลมแรง เดี๋ยวย่อยใกล้ต้องเป็นปลาหมอแน่เลย เกี่ยวไหม โอ้โห กิ้งกือเยอะมาก กี้จมว้าไปหนึ่งทีนะวัดไม่ทัน ชะล่าใจวางคันไว้ ขึ้นต่อทุ่นเลยครับ ขึ้นต่อทุ่นเลย ฝูงยังไม่เข้านะครับ บางทีเข้าแล้วก็ ห่างตัวนะครับ เข้าแล้วก็หนีนะครับไม่รู้ไปไหน แดดจะร้อนแดดอาจจะร้อนไปนะครับแต่ต้องรอล่มๆหน่อยนะครับ ไปแล้ว เฮ้ยหลุด อุ้ย ไซโบด้วยนะครับ หลุดไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะครับ โอ้ใหญ่นะ เอาใหม่เอาใหม่นะครับไม่เป็นไร โอเค นี่มันอยู่ตรงนี้นะครับไกลผักตบนี่ อยู่ที่เดิมเลย ที่ตกได้เมื่อวาน หลุดไปแล้ว <laughs> ตอนแรก นะครับ กำลังจะหดคันนะครับหลุดพอดีเดี๋ยวหลุดตรงนี้ นะครับ นึกว่าปลาหมอนะตอนแรก ตั้งแต่ทำหลุดไป ฝูงหายเลยนะครับหายไปไหนไม่รู้ไม่ค่อยตอดทุ่นเลย ผมก็ดูเวลาอยู่สงสัยมันจะรอเย็นหรือเปล่า นี่ก็จะ5 โมงแล้วนะ ก็นั่งรอต่อไปนะไม่เป็นไร ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับวันนี้ แต่ตั้งแต่ไอตัวนั้นอ่ะไอตัวใหญ่อ่ะหลุดไปอ่ะนะครับหายหมดเลยนะครับ ฝูงหายเลยปกติตอดดีตรงเนี้ย พอผมจะหาฝูงเจอปุ๊บ หายนะครับ พอผมจะเจอฝูงปุ๊บหายนะครับ ถ้าเจอฝูงเนี่ยหย่อนไปตรงไหนมันตอดเลย ตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะ อยู่ตรงนี้อ่ะ เจอฝูงแล้วนะครับอยู่ใกล้ๆเนี้ยนะครับ เนี่ยผมก็ตัด ปลายสายออกเยอะเลยนะครับเพราะว่า มันลมมันแรงนะครับก็หยอดจะได้หยอดง่ายๆนะครับ เพราะว่า ถ้ามันยาวอ่ะ สายมันยาวลมมันพัดนะครับตรงนี้ลมแรงด้วย ลมพัดนะครับแล้วก็พัดไปทั่วเลยสายมันก็ไปพันกับ พวกผักพวกอะไรเงี้ยนะครับ วันนี้รู้สึกว่า ผมว่าไม่ได้ปลาแน่เลยหลุดไป2 ตัวแล้ว ไซโบด้วย นี่ก็5 โมงแล้วนะ ตกไปเรื่อยๆครับ ไม่เครียดนะ ไม่ซีเรียสอะไรนะครับมาตกเล่นนะครับ เจอฝูงแล้ว เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆ ตอนนี้แหละสนุกแล้ว เมื่อวานมันอยู่ฝั่งนี้ไง เมื่อวานมันอยู่ริมผักตบฝั่งนี้เราผมก็ย่อนตั้งนานมันไม่เอาเลย อันนี้มันเปลี่ยน ที่ ถ้ามันใหม่เนี่ยโยนลงไปปุ๊บฟุ้งเลย ฟุ้งเลยนะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเริ่มกินแล้ว เริ่มกินแล้ว โอเค รู้หมายแล้วนะครับรู้ฝูงแล้วฝูงอยู่ตรงไหนสบายแล้วคันนี้ หย่อนเลยปุ๊บ กินดีนะ ถ้าตอดเนี้ย ก็โอเค นะครับ แสดงว่าปลาเข้าแล้ว รู้สึกว่าวันนี้ เขาจะไม่ให้ปลาผมนะครับ พลาดหลายทีมากนะวันนี้ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้สักตัวไหมนะครับหลุดไปหลายตัวแล้วนะครับ หลุดไป3ตัวแล้วนะ 3-4 ตัวเนี่ยหยอดตรงเนี้ยนะมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันดึงเข้าไปในกอผักเลยอะนะ มันดึงเข้าไปในกอผักเลย ผมใช้เปลี่ยนเป็นทุ่นเล็กแล้วนะครับ ใช้เป็นทุ่นเล็ก นี่ครับได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วโอ้มันจะหลุดอีกเนี่ย ได้แล้ว <laughs> ได้จนได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ขังไว้ก่อนนะครับโหนี่กินลึกด้วย นี่นะครับไซส์สวยอยู่ ไซส์สวยอยู่ นี่ออกแล้ว กินไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ คงจะตกได้อีกไม่นาน นี่ชิ้นใหญ่เลย เนี่ยก็หย่อนลงไปข้างผัก ฝั่งซ้ายมือนะ หย่อนลงไปเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีตัวที่สองไหม แต่วันนี้ก็คงไม่ได้เอากลับแล้วแหละนะครับก็ตกเล่นดีกว่า เหยื่อก็เหลือไม่เยอะแล้วเหยื่อหน่อยหนึ่ง ก็เดี๋ยวตกหมดนี่ก็พอแล้วนะกลับบ้านไปรอดูแดงเดือดดีกว่า ถ้าแมนยูชนะพรุ่งนี้ได้คุยหน่อยนะครับ แต่ต้องไปดูก่อนมัน ยากอะนะยากยากยากชนะเขายากมาก แต่ถ้าชนะได้นี่ก็เจ๋งนะ ยอด การตกปลาคือการพักผ่อน <laughs> มันก็เพลินๆดีนะนั่งอยู่เนี่ยริมถนนนะเนี่ยอยู่ริมถนน เพลินๆดี โอ้ไม่ทันนะครับ นี่ครับตัวที่สองนะครับ ไซส์สวยอยู่นะครับติดปลายปากตัวนี้ยกมาติดปลายปาก โอเค อันนี้ก็6 โมงแล้วนะครับไอ้นี้ก็จะปล่อยนะครับ
อ่ะก็จะพอแล้วนะครับ สำหรับทริปวันนี้นะครับตกปลาสลิด นะครับ ได้ไป เอาขึ้นมาได้ไป2ตัวนะครับ กะแบบวันนี้ได้เป็น10อะนะครับเพราะเมื่อวานนี้กดไป4นะครับ วันนี้มา หลุดนะครับ จะยกก็หลุดนะครับจะวัดก็หลุด นะครับ หาฝูงไม่เจออีกต่างหากนะมันไม่เหมือนเมื่อวานนะครับ ตอนแรกนึกว่าหมูแล้วเหมือนเมื่อวานอะไรเงี้ยไม่เหมือนเมื่อวานนะครับ โอเคก็ได้ไปเอาขึ้นมาได้ไป2ตัวนะก็ปล่อยไปแล้วนะครับไม่เอานะครับได้น้อยจัด นะครับนึกว่าแบบโอ้โหวันนี้ได้เป็น10ตัวอะไรเงี้ยนะครับ ปลามันก็ค่อนข้างที่จะระแวงแล้วนะครับรู้แล้วรู้ทางเรา นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ จบแล้วนะครับจบแล้ว สำหรับทริปวันนี้ ใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็จะทำผลงานออกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกปลาแบบอื่นๆนะครับ แต่ไม่แน่อาจจะไปตกปลาหน้าดินนะครับหรือว่าไปตกชิงหลิว นะครับ ปลาสลิดก็โอเคแล้วนะครับถือว่าปลดล็อกนะครับปลดล็อกได้สำเร็จนะครับสำหรับไซส์โตๆเลยนะครับสลิดโตๆเลยไซส์โตๆนะครับ ก็ถือว่าปลดล็อกแล้วถือว่าแบบ เราได้แล้วเราเคยได้แล้วก็พอนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนไปตกแบบอื่นบ้างนะครับไปตกชิงหลิวตกอะไรบ้างนะครับโอเคก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปผมจนมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ